สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน และขอสวัสดีท่านผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรกันนั้น คอยติดตามต่อไป แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องเตรียมหนังสือขึ้นมา2เล่ม นี่เล่มสีม่วง กับอีกเล่มคือเล่มสีขาวที่เพิ่งได้แจกไปวันนี้ เอาเตรียมขึ้นมาเลย อันนี้2เล่มแบบนี้นี่ เตรียมไว้เลยนะคะ เอาหา ใครยังไม่ได้หา หาเตรียมไว้ หาเตรียมไว้ สมุด วันนี้ไม่ได้ใช้สมุดแล้ว เพราะว่าได้แบบฝึกหัดไปแล้ว เตรียมดินสอยางลบ หนังสือ2เล่มเร็ว รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ
อย่าให้เธอจะเธอคอยหา
นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย เจอหรือยังลูกเจอหรือยังหนังสือขึ้นมา เอาหนังสือขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าเราจะหาได้อย่างไร เราจะมีวิธีการหาได้ยังไง เราก็หาโดยการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เมื่อวานเราเรียนไปใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จำนวน2จำนวนบวกกัน ได้ผลบวก เมื่อนำผลบวกมาลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งที่บวกกันเนี่ย จะได้ผลลบเป็นอีกจำนวนหนึ่ง เราใช้ความสัมพันธ์นี้ในการหา จำไว้นะคะ ถ้าเขาให้ประโยคสัญลักษณ์มาปุ๊บ หน้าเครื่องหมายลบจะเป็นผลบวก หน้าเครื่องหมายลบคือผลบวก ให้สังเกตง่ายๆ ถ้าหาผลบวกไม่เจอ ปกติถ้าเป็นการบวกธรรมดา การบวกก็จะอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหม ผลบวกมันจะอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ แต่วันนี้ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบมา ผลบวกจะอยู่หน้าเครื่องหมายลบค่ะ อยู่หน้าสุดเลย อยู่หน้าเครื่องหมายลบ ไปดูกันเลย ตัวอย่าง หนูดีมีอมยิ้ม 18 อัน วันใหม่ให้มาเพิ่มอีกรวมเป็น 25 หนูรู้ไหมว่าวันใหม่ให้มาเพิ่มอีกกี่อัน ลูกรู้ไหม ไม่รู้ค่ะ ยังไม่รู้เลย โจทย์ไม่ได้บอกเลยค่ะครูแพร บอกแค่ว่าหนูดีน่ะมีอมยิ้ม 18 อัน แล้ววันใหม่ให้มาเพิ่ม แล้วก็รวมกันเป็น 25 ซึ่งเราไม่รู้ว่าวันใหม่นำอมยิ้มมาเพิ่มอีกกี่อัน เราจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 18 บวกกับตัวไม่ทราบค่า เท่ากับ 25 ในช่องว่างคือสิ่งที่เราไม่ทราบนะลูกเนาะ คราวนี้เราจะไปหากัน จากประโยคสัญลักษณ์ 18 บวกจำนวนใดเท่ากับ 25 ครูแพรถามหน่อย เราหาผลบวกเจอหรือยัง ผลบวกคือเลข 25 อ้าว เรารู้แล้วนี่ ผลบวกคือ 25 ถ้า 25 ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งอยู่ข้างหน้าน่ะ มันก็ต้องเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราอยากรู้ช่องว่าง เราก็ต้องนำ 25 ตั้งแล้วลบด้วย 18 ถูกต้อง ใช้ความสัมพันธ์เลย เอา 25 ตั้งลบด้วย 18 25 ตั้งลบด้วย 18 18 แล้ว 19 20 21 22 23 24 25 เท่าไหร่ลูก 7 25 ลบ 18 เท่ากับ 7 เรารู้แล้วนี่ว่าในช่องว่างน่ะมันคือเลข 7 นะ เราจึงมาสรุปว่า ดังนั้น 18 บวกกับ 7 จะเท่ากับ 25 ข้อนี้ก็เลยตอบว่าวันใหม่เนี่ยนำอมยิ้มมาเพิ่มอีก 7 อัน ไปเลยไปข้อต่อไป อ้าว อันนี้ไม่ให้สถานการณ์มาค่ะ แต่ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์จำนวนใดบวกกับ 435 เท่ากับ 525 นักเรียนหาให้เจอเลยผลบวกอยู่ไหนลูก ผลบวกคือ 525 อ้าว เมื่อผลบวกเป็น 525 เราก็ใช้ความสัมพันธ์สิ 525 มันต้องไปลบกับตัวอันข้างหน้าตัวนึงน่ะ แล้วมันก็จะต้องเท่ากับช่องว่าง ก็จะเป็น 525 ลบกับ 435 เท่ากับเท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 ตอบเลย 525 ลบกับ 435 นั้นเท่ากับ 90 เท่ากับ 90 ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า 90 บวก 435 เท่ากับ 525 เห็นไหมคะ ในช่องว่างข้อนี้ก็เลยตอบ 90 ตัวไม่ทราบค่าของเราคือ 90 ไปอีกค่ะ อ้าวครูแพร คราวนี้มันไม่เป็นการบวกอ่ะ หนูจะหาผลบวกเจอได้อย่างไร จำนวนใด ลบด้วย142 จำนวนใดลบด้วย142 เท่ากับ765 โอ้วันนี้ครูแพรพูดผิด จำนวนใดลบกับ 142 เท่ากับ 765 ครูแพรบอกลูกต้องหาผลบวกให้เจอ แล้วก็จำได้ว่าครูแพรบอกว่าถ้ามันเป็นการลบน่ะ ผลบวกมันจะอยู่หน้าเครื่องหมายลบเลย ผลบวกมันจะอยู่หน้าเครื่องหมายลบ แสดงว่าเราต้องเอาตัวเลขข้างหลังบวกกันสิ มันถึงจะได้ผลบวกถูกไหม ก็จะใช้ความสัมพันธ์ได้เป็น 142 บวกกับ 765 142 บวกกับ 765 เท่ากับเท่าไหร่คะ ให้เวลาคิดดีไหมเอ่ย มีคนตอบแล้วตอบ 142 บวกกับ 765 เท่ากับ 907 ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ในช่องว่างนั้นคือ 907 แล้วลบด้วย 142 มันเท่ากับ 760 ในช่องว่างคือ 907 นี่ไงง่ายๆ เมื่อเราหาผลบวกเจอน่ะ เรารู้เลย เมื่อหาผลบวกเจอเรารู้เลย มันเป็นผลบวก มันก็ต้องเอามาบวกกันสิถูกไหม ข้อต่อไป 125 บวกจำนวนใดเท่ากับ 765 หาผลบวกสิคะ หาผลบวก ผลบวกในข้อนี้คือ 765 เก่งมากค่ะ 765 เมื่อรู้ว่า 765 เป็นผลบวก เรารู้ว่าผลบวกเมื่อไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง มันจะได้อีกจำนวนหนึ่งขึ้นมา แสดงว่าเราใช้ความสัมพันธ์ 765 ลบด้วย 125 765 ลบด้วย 125 เท่ากับ 640 มันเท่ากับ 640 เรารู้แล้วว่าในช่องว่างของเราเนี่ยตัวไม่ทราบค่าคือ 640 เราจึงสรุปได้ว่าดังนั้น 125 บวก 640 เท่ากับ 760 เห็นไหมช่องว่าง 640 ง่ายมาก เมื่อฉันหาผลบวกเจอนะฉันหาตัวไม่ทราบค่าได้อย่างง่ายดาย อ้าวมีอีกค่ะ 760 ลบจำนวนใดเท่ากับ 500 760 ลบกับจำนวนใดเท่ากับ 500 จำนวนใดนั่นคือตัวไม่ทราบค่า แต่เอ๊ะ ผลบวกเป็นเท่าไหร่เนี่ย ผลบวกเป็นเท่าไหร่ ผลบวกคือ 760 ลูกหาผลบวกเจอแล้ว 760 แสดงว่า รู้ผลบวกก็ต้องเอาผลบวกไปลบกับจำนวนใดก็ได้ที่เรารู้ในนี้ใช่ไหม มันก็จะได้จำนวนในช่องว่างออกมา เราก็ใช้ความสัมพันธ์เป็น 760 ลบ 500 ง่ายมาก 760 ลบ 500 ได้เท่ากับ 260 เราจึงสรุปเลย 760 ลบ 260 เท่ากับ 500 ต่อไปเลย 260 เห็นไหม ง่ายมาก ขอแค่ให้ฉันหาผลบวกให้เจอ ผลบวกคือเป้าหมายของฉัน ตอนนี้ฉันต้องหาให้เจอ ถ้ามันเป็นการบวกผลบวกก็อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ แต่ถ้ามันเป็นการลบผลบวกจะอยู่หน้าเครื่องหมายลบเลย อยู่หน้าสุดเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณให้ทำอะไรเนี่ย อ้าว คณิตคิดสนุกเรามาตามล่าหาคำตอบกันเลย ไปเลยค่ะ หนังสือเรียนหน้า 119 เปิดหนังสือเรียนเล่มนี้ไปหน้า 119 เล่มนี้สีม่วง 119 เจอไหมคะ เปิดหนังสือเรียนไปหน้า 119 ได้ยัง เปิดไปนะลูกนะ เปิดไปนะคะ อ้าว มาดูต่อค่ะ หน้า 119 เขาบอกว่าให้หาตัวไม่ทราบค่า ให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์มีทั้งหมดกี่ข้อ มีทั้งหมด 6 ข้อ เราจะทำไปพร้อมกับครูแพร แล้วลูกก็เติมคำตอบลงไปในหน้านี้พร้อมหรือยังไปกันเลย ข้อที่ 1 หาตัวไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์จำนวนใดบวกกับ 288 เท่ากับ 468 หาผลบวกให้เจอ ผลบวกคือ ผลบวกคือ 468 เมื่อผลบวกคือ 468 เราทราบทันที ผลบวกไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นล่ะ มันก็จะได้อีกจำนวนหนึ่งทันที เราจึงใช้ความสัมพันธ์เป็น 468 ลบด้วย 288 ซึ่ง 468 ลบกับ 288 นั้นเท่ากับ 180 ให้ลูกหาเองนะ ครูแพรไม่รอเนาะ วันนี้ครูแพรหาให้เลย 180 เราจึงสรุปได้ว่า 180 บวก 288 เท่ากับ 468 ในช่องว่างจึงเติมตัวเลข 180 เติมลงไป ในช่องว่างเติมตัวเลข 180 เติมลงไปเลย เสร็จหรือยังคะ ต่อไปข้อที่ 2 จำนวนใด ลบด้วย 260 เท่ากับ 550 ครูแพรบอกว่าเป้าหมายของเรื่องนี้เราจะต้องหาผลบวกให้เจอ ผลบวกนั้นคือตัวไม่ทราบค่า ผลบวกเป็นตัวไม่ทราบค่า แสดงว่ามันต้องเอาตัวเลข2ตัวเลขมาบวกกันสิ เพราะมันเป็นผลบวกถูกไหม เราก็ใช้ความสัมพันธ์เป็น 550 บวกกับ 260 เท่ากับช่องว่าง 550 บวกกับ 260 ได้เท่ากับเท่าไหร่ 550 บวกกับ 260 นั้นได้ 810 เราจึงสรุปได้ว่า 810 ลบ 260 เท่ากับ 550 ในช่องว่างเราก็ตอบ 810 ลงไปเลยง่ายมาก ขอแค่ฉันหาผลบวกให้เจอ ต่อไปข้อที่ 3 255 ลบกับจำนวนใดไม่รู้เท่ากับ 130 ผลบวกเป็นเท่าไหร่คะ หาผลบวกเจอไหม 1 2 3 4 5 ผลบวกคือ 255 เมื่อผลบวกเป็น 255 เรารู้ว่าผลบวกเมื่อลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งใช่ไหม จะต้องได้อีกจำนวนหนึ่ง เราก็เลยใช้เลยค่ะ 255 ลบกับ 130 ง่าย 255 ลบกับ 130 ได้เท่ากับ 125 อันนี้ไม่มีการกระจายเลยลบได้เลย เราก็เลยสรุปได้ว่าดังนั้น 255 ลบ 125 เท่ากับ 130 ในช่องว่างเราก็เลยเติมไปอะไรคะ นี่ไง 125 ง่ายมากได้คำตอบแล้วค่ะครูแพรหนูเขียนแล้ว ไปข้อต่อไปไปข้อต่อไป มีคนง่วงนอนไหมเอ่ย มีใครง่วงไหมคะ ไปข้อต่อไป ไปข้อที่ 4 จำนวนใดลบ 237 เท่ากับ 426 หาผลบวกให้เจอ รีบหาผลบวกเดี๋ยวนี้ครูแพรบอกว่ารีบหาผลบวก ผลบวกข้อนี้คือ ตัวไม่ทราบค่า เมื่อมันเป็นผลบวก เรารู้2ตัวแล้วนี่ เราก็ต้องเอา2จำนวนนั้นมาทำอะไรกัน บวกกัน เราก็ใช้ความสัมพันธ์เป็น 426 บวกกับ 237 เท่ากับจำนวนใด 426 บวกกับ 237 ได้เท่ากับ 666 เราจึงสรุปได้ว่า 663 ลบ 237 เท่ากับ 626 เห็นไหมในช่องว่างเติมไปเลย666 ง่ายๆเสร็จแล้วอีก2ข้ออีก2ข้อสู้ไม่สู้ไปเลยค่ะลุยต่อเลย จำนวน307จำนวน307นะบวกกับจำนวนใดก็ไม่รู้เท่ากับ 1,000 หาผลบวกให้เจอผลบวกในข้อนี้คือ ผลบวกข้อนี้คือ 1,000 1,000 ค่ะ 1,000 ถ้า 1,000 ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งใช่ไหม มันก็จะได้อีกจำนวนหนึ่งขึ้นมาเราจึงใช้ความสัมพันธ์เป็น 1,000 ลบด้วย307 1,000 ลบด้วย307ได้คำตอบเท่ากับ693 693เราจึงสรุปว่า307บวก693เท่ากับ 1,000 ตัวไม่ทราบค่าของเราคือ693แล้วก็เติมลงไปง่ายมากๆเห็นไหมปิ๊ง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 เสร็จแล้ว ข้อสุดท้าย659ลบกับจำนวนใดก็ไม่รู้เท่ากับ120 659ลบกับจำนวนใดก็ไม่รู้ เท่ากับ120หาสิคะผลบวกคือตัวไหนตอบพร้อมกัน ผลบวกคือ659เก่งมาก659เมื่อรู้ผลบวกแต่มันมีจำนวนหนึ่งที่เราไม่รู้ เราก็บอกได้ว่าผลบวกนะมันไปลบอีกจำนวนหนึ่งมันก็จะได้จำนวนที่เราไม่รู้ออกมาใช่ไหมลูกเราก็ใช้เลย659ลบกับ120เท่ากับจำนวนใด659ลบกับ120 9ลบ0ได้9 5ลบ2ได้3 6ลบ2 6ลบ1ได้5 659ลบ120จึงเท่ากับ539เราจึงสรุปได้ว่า659ลบกับ539เท่ากับ120ตัวไม่ทราบค่าของเราคือ539นั่นเติมลงไป539ง่ายมากๆเสร็จแล้ว วันนี้เราทำในนี้เสร็จแล้ว วันนี้ครูแพรแจกแบบฝึกหัดให้ลูกไปแล้วใช่ไหมคะเล่มสีขาวตรงนี้แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง งานวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า75และ76ทำให้เรียบร้อยครูแพรเขียนชื่อเนี่ยครูแพรแปะชื่อไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้งหมดครูแพรแปะชื่อไว้ให้ลูกหมดแล้วใช่ไหมคะแสดงความเป็นเจ้าของให้ลูกเรียบร้อยลูกเปิดไปที่หน้า75 76หน้าที่ผ่านมานักเรียนไม่ต้องทำย้อนหลังนะคะเราจะเรียนไปข้างหน้าเพราะว่าหนังสือเพิ่งมามีความล่าช้านิดหน่อย ให้ลูกๆตั้งใจทำงานแล้วเจอกับครูแพรใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย